อ้าวสวัสดีทุกคนวันนี้เรามาเปิดกล่องของเล่นริมทุ่งนากันเลยนะคะทุกคน นี่ มาดูกันดีกว่าว่าในกล่องมีตัวอะไรกันบ้าง นี่สุนัขตำรวจเดี๋ยวเรามาเปิดให้เขาเต้นริมทุ่งนาเลยนี่ ว้าว โอ้ my god นี่ ตัวถัดไปเป็นเจ้าไดโนเสาร์นี่ แล้วก็ พี่ duck เป็ดกับกาบ ทุกคน นี่ ว้าว มาดูกันอีกดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างในกล่องของเล่นเรานะคะนี่ ลิงซิมแปนซีนี่ โอ้โห เต็มไปหมดเลย มีลิงซิมแปนซีอีกตัวหนึ่งด้วยทุกคนนี่โอ้หงายท้องไปแล้ว ดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรอีก คอกโคได จระเข้อ้าปากง่ำๆไปแล้ว มาดูกันอีกดีกว่าว่ามีอะไรกันอีกนะ หุ่นยนต์แอปเปิล นี่ หุ่นยนต์แอปเปิล นี่ โอ้โห เต็มไปหมดเลยเรามาดูกันอีกดีกว่า มีเจ้า หมูอูดอูด pig แล้วก็ มี ม้า pony สุดแสนน่ารักของเรา นี่ทุกคนแล้วก็จะมีเจ้า ไดโนเสาร์อุ้ยหางขาดด้วยท้องมันขลุดด้วยทุกคนนี่ แล้วก็จะมี เจ้า zebra ม้าลายนี่ โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคน โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย